สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมเด็กชายธนภัทรคงประพันธ์
ดิฉันเด็กหญิงปุณณดาแก้วทนง
และดิฉันเด็กหญิงชนิดาภาช่วยเกลี้ยงค่ะ
ครับผมเด็กชายธนภัทรคงประพันธ์ วันนี้ผมจะมานำเสนอ โครงงานเรื่องพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียและไคโตซาน ผู้จัดทำเด็กหญิงปุณดาแก้วธนง เด็กหญิงชนิดาภาช่วยเคียง และเด็กชายชนะ ธนภัทรคงประพันธ์ ครูที่ปรึกษานางนิภาพรวารีรัตน์ และนางจารุณีจิตสุภานันท์ การผลิตพลาสติกชีวภาพในปัจจุบันนิยมใช้เส้นใยธรรมชาติมาผสมเพื่อนำมาเป็นผลิตภัณฑ์อาหารสังเคราะห์ที่มีฤทธิ์ต้าน จุลชีพ ผู้จัดทำจึงสนใจการใช้เซลลูโลสย่อยสลายจากหญ้าเนเปียด้วย เสริมด้วยไคโตซานซึ่งเป็นโพลิเมอร์ธรรมชาติมาฟอกสีเส้นใย และการขึ้นรูปพลาสติกชีวภาพนำพลาสติกชีวภาพที่ได้ไปทำการวิเคราะห์สมบัติเชิงกล และการย่อยสลายชีวภาพด้วยจุลินทรีย์ในดิน อันจะนำไปสู่การพัฒนาใช้พลาสติกชีวภาพและส่งผลให้เกิดการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ 1 เพื่อพัฒนาพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้ จากหญ้าเนเปียและไคโตซาน เพื่อใช้ทดแทนโพลิเมอร์สังเคราะห์ 2 เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียและไคโตซาน สมมติฐาน 1 พลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียและไคโตซาน สามารถใช้ทดแทนโพลิเมอร์สังเคราะห์ได้ 2 ปริมาณของไคโตซานต่างกันส่งผล ต่อพื้นผิวของพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียและไคโตซานได้ต่างกัน
แนวคิดการทดลอง ขั้นตอนที่หนึ่งเตรียมเซลลูโลสจากหญ้าเนเปีย นำหญ้าเนเปียมาสกัดเซลลูโลสด้วยการแช่ในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 1.5% โดยปริมาณ ที่อัตราผสมที่ขออภัยค่ะ ที่อัตราส่วนผสมหญ้าเนเปีย ต่อโซเดียมไฮดรอกไซด์ 1:10 กรัมต่อมิลลิลิตร ที่อุณหภูมิ 90 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 1 ชั่วโมง และนำไปขออภัยค่ะ และนำไปปั่นให้มีขนาดเล็ก จากนั้นล้างให้เป็นกลาง และนำไปอบแห้งด้วยตู้แห้งลม ขออภัยค่ะ และนำไปอบแห้งที่อุณหภูมิ 50-70 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 10-12 ชั่วโมง จะได้เส้นใยเซลลูโลสซึ่งเรียกว่าเส้นใยเซลลูโลสดิบ ตอนที่สองการฟอกสีเส้นใยเซลลูโลสนำตัวอย่างเส้นใยเซลลูโลสดิบมาทำการฟอกสีด้วยสารละลายโซเดียมไฮโปคลอไรต์ที่ความเข้มข้น 1%โดยน้ำหนักต่อปริมาณ ที่อุณหภูมิ 90 องศาเซลเซียสใช้เวลา 20 นาที จากนั้นกรองแล้วล้างให้เป็นกลาง และนำไปอบลมแห้งที่ด้วยตู้อบลมแห้งที่อุณหภูมิ 50-70 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 10-12 ชั่วโมง จะได้เส้นใยเซลลูโลสฟอกสี ขั้นตอนที่ 3 การสกัดไคโตซานนำไคตินที่ได้จากเปลือกกุ้งมาสกัดไคโตซานโดยการแช่ในสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้นร้อยละ 50 โดยใช้อัตราส่วน 1 ต่อ 100 กวนตลอดเวลาที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส และเปลี่ยนสารละลายใหม่ทุกๆ 1 ชั่วโมงจนครบ 2 ชั่วโมง แล้วจึงนำมาล้างด้วยน้ำจนมีค่า pH เป็นกลาง นำไปสะเด็ดน้ำบนตะแกรงเป็นเวลา 10 นาที และนำไปอบที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ขั้นตอนที่ 4 การเตรียมแผ่นพลาสติกชีวภาพ นำตัวอย่างเส้นใยเซลลูโลสดิบและเส้นใยเซลลูโลสฟอกสีมาผสมกับสารละลายไคโตซานที่มีความเข้มข้น 1.5% ด้วยปริมาณ 25% และกลีเซอรอล 25% โดยนำน้ำหนักของปริมาณของแข็งทั้งหมด จากนั้นกวนผสมด้วยความเร็วรอบ 180 rpm เป็นเวลา 5 นาที จะได้ของเหลวหนืด 2. เทส่วนผสมของเหลวหนืดที่ได้ลงไปในถาดสำหรับใช้เป็นโมลด์ในการขึ้นรูปแผ่นพลาสติก และนำไปอบที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส ขออภัยค่ะและนำไปอบที่อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 24 ชั่วโมง จะได้แผ่นพลาสติกชีวภาพจากหญ้าเนเปียร์ ตอนที่ 5 การศึกษาขออภัยค่ะ ตอนที่ 5 การศึกษาประสิทธิภาพพลาสติกชีวภาพจากหญ้าเนเปียร์ 1. การทดสอบค่าการต้านทานแรงดึงณจุดขาดตามวิธีมาตรฐาน 2. ศึกษาสัณฐานวิทยาของพลาสติกชีวภาพที่ได้จากหญ้าเนเปียร์ด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกระดาษ 3. การวิเคราะห์ความสามารถในการละลายน้ำ 4. การวิเคราะห์การย่อยสลายทางชีวภาพ ขั้นตอนที่ 6 การขออภัยค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ศึกษาความสามารถในการละลายน้ำ 1. นำแผ่นพลาสติกชีวขออภัยค่ะนำแผ่นพลาสติกชีวภาพที่ได้มาตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม และชั่งน้ำหนักมวลแห้งพร้อมบันทึกน้ำหนัก 2. นำชิ้นส่วนน้ำกลั่นปริมาณ 100 มิลลิลิตร มากวนด้วยอัตราเร็วคงที่ 180 รอบต่อนาที เป็นเวลา 6 ชั่วโมง 3. กรองชิ้นงานที่เหลือและอบแห้งที่ตู้ลมอบแห้งเป็นเวลา ขออภัยค่ะ ที่อุณหภูมิ 90 องศาเซลเซียสจนกระทั่งแห้งสนิท ตอนที่ 7 การย่อยสลายทางชีวภาพ การวิเคราะห์การย่อยสลายทางชีวภาพ โดยตัดชิ้นงานเป็นแผ่นพลาสติกชีวภาพขนาด 4x4 เซนติเมตร และนำไปทดสอบการย่อยสลายทางชีวภาพ โดยการฝังในดินที่มีความชื้นร้อยละ 50-55% และมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติ ทดลองเป็นระยะเวลา 30 วัน ชั่งน้ำหนักของแผ่นพลาสติกชีวภาพที่อบแห้งและก่อนอบแห้งและหลังอบแห้งในการฝังดิน เพื่อหาน้ำหนักที่เปลี่ยนแปลงไปจากการย่อยสลายดังสมการ
ผลการดำเนินการทดลอง จากตารางที่ 1 พบว่า พลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียร์และไคโตซาน 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีความทนต่อแรงดึงมากกว่าพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียร์และไคโตซานปริมาณไคโตซาน 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร ตารางที่ 2 ค่าการยืด จากตารางที่ 2 พบว่าพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียร์และไคโตซาน ปริมาณไคโตซาน 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีการยืดตัวณจุดขาดได้มากกว่าพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียร์และไคโตซานปริมาณไคโตซาน 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ผลการศึกษาสัณฐานวิทยาและสารตกค้างด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดกำลังขยาย 250 เท่า จากภาพเซมรูปที่ 3 ก และ 3 ข เป็นลักษณะพื้นผิวที่เกิดจากการใช้ไคโตซาน 250 มิลลิลิตร และ 350 มิลลิลิตร จากภาพข้างต้นพบว่าการใช้ไคโตซาน 350 มิลลิลิตร จะทำให้แผ่นพลาสติกมีพื้นผิวที่เรียบกว่า และส่วนการใช้ไคโตซาน 250 มิลลิลิตร มีการกระจายตัวของเซลลูโลสที่มีความขรุขระบริเวณพื้นผิวของพลาสติกค่ะ ตารางที่ 3 ผลการละลายน้ำ จากตารางที่ 3 พบว่าพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียร์และไคโตซาน ปริมาณไคโตซาน 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีร้อยละการละลายน้ำได้น้อยกว่าพลาสติกชีวภาพ ขออภัยค่ะ พลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียร์และไคโตซาน ปริมาณไคโตซาน 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ตารางที่ 4 ผลการย่อยสลายของพลาสติก ขออภัยค่ะ ตารางที่ 4 ผลการย่อยสลาย จากตารางที่ 4 พบว่าการทดสอบคุณสมบัติการย่อยสลายทางชีวภาพ โดยการนำตัวอย่างของพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียร์และไคโตซาน 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร มาฝังดินที่ระดับความลึกไม่เกิน 3 เซนติเมตร พบว่าเมื่อเวลาผ่านไป 15 วัน มีอัตราการย่อยสลายเฉลี่ย 28.40% และเมื่อเวลาผ่านไป 30 วัน อัตราการย่อยสลายเฉลี่ย 33.72% ค่ะ สรุปผลการทดลอง 1. พลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียร์และไคโตซาน ปริมาณไคโตซาน 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีความทนต่อแรงดึงมากกว่าพลาสติกชีวภาพปริมาณไคโตซาน 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ 2. ปริมาณไคโตซาน 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีการยืดตัวณจุดขาดได้มากกว่าพลาสติกชีวภาพ ปริมาณไคโตซาน 250 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ 3ไคโตซานปริมาณ 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีพื้นผิวเรียบกว่าไคโตซาน 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร และไม่พบสารตกค้างในพลาสติกชีวภาพค่ะ 4 พลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้ยากจะขออภัยค่ะ 4 ปริมาณไคโตซาน 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร มีร้อยละการละลายน้ำได้น้อยกว่าพลาสติกชีวภาพที่มีปริมาณไคโตซาน 250 ลูกบาศก์เซนติเมตร เนื่องจากมีความเป็นพลาสติกได้มากกว่า 5 ปริมาณไคโตซาน 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร พบว่าเมื่อเวลาผ่านไป 15 วัน มีอัตราการย่อยสลายเฉลี่ย 28.40% และเมื่อเวลาผ่านไป 30 วัน อัตราการย่อยสลายเฉลี่ย 33.72% แสดงว่าพลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้จากหญ้าเนเปียร์และไคโตซานปริมาณไคโตซาน 350 ลูกบาศก์เซนติเมตร สามารถย่อยสลายได้ไม่มีผลต่อสิ่งแวดล้อม
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ